Phoenix Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจเขาตั้งแต่พบคุณนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจของเขานะคะ ในจิตในใจของเขานะ ตั้งแต่ที่ได้พบคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ วันนี้เรามากันแบบโรแมนติกโรแมนติกนะคะ ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะ มาดูซิว่าคุณอยู่ในใจเขาเนี่ย เขามีความทรงจำอย่างไรเกี่ยวกับคุณนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ ทุกเรื่องราวที่คุณอยู่ในจิตใจของเขานะคะ ตั้งแต่พบกันเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ 10 ไม้นะคะ เหมือนหลังจากที่เขาได้เจอกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เหมือนมันติดอยู่เลยอะค่ะคุณเนี่ย คุณไปอยู่ในจิตอยู่ในใจของเขาเนี่ยนะคะ เนี่ย เหมือนเขาติดอะไรไว้เลยอะนะคะ เหมือนเขาเอาคุณออกจากใจไม่ได้นะคะ 10 ไม้ใบเนี้ยนะคะ มีความรู้สึกคุณไปอยู่ในจิตใจของเขานะคะ เอาคุณออกจากใจไม่ได้ 2 ดาบนะคะ คิดสับสนว้าวุ่นใจในเรื่องของคุณนะคะ 2 ดาบนะคะ มีเรื่องที่แบบเขาสับสนว่า เอ๊ะ ทำไมเขายังลืมคุณไม่ได้ และทำไมตั้งแต่พบกัน The Tower นะคะ มันเหมือน โอ้โห มันสั่นสะเทือนนะคะ มันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เขารู้สึกว่าการได้พบเจอกับคุณมันไม่ธรรมดานะคะ 10 ไม้นะคะ หนักอกหนักใจคิดถึงกันนะคะ และสี่เหรียญนะคะ เขาอาจจะนิ่งนะคะ แต่ในความนิ่งของเขาอะนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใบเนี้ยนะคะ สี่เหรียญใบเนี้ยนะคะ เป็นความนิ่งเพื่อรักษาสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของเขาอะนะคะเนี่ยนะ ตั้งแต่ได้พบเจอกันนะคะ จิตใจของเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ว้าว 10 เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ใจของเขาลึกๆ เขาอยากจะกุญแจนะคะ นี่คือกุญแจไขไปสู่นะคะ ความสุขความสมหวังความบริบูรณ์นะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาหาจนเจอค่ะ บอกเลย10ถ้วย ขออภัย 10 เหรียญใบเนี้ย คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าหากันจนเจอนะคะ ได้พบเจอเหมือนกุญแจไขไปสู่ความสุขความสมหวังของเขา 3 ไม้ ว้าว 3 ไม้สวยมาก เป็นคนที่เขาคิดจะสร้างครอบครัว คิดจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ 3 ไม้คือการวางแผนนะคะ ที่จะเดินทางสร้างสิ่งดีๆร่วมกัน The Sun ว้าว ไม่ต้องเปิดเลยนะคะ 1991 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ 1001 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ คุณเป็นทุกสิ่ง คุณเป็นทุกอย่าง คุณเป็น The Sun นะคะ คุณเป็นความสุขนะคะ ตั้งแต่ที่เขาได้พบเจอกับคุณจิตใจของเขามีความสุข และไม่สามารถที่จะรู้สึกกับใครได้เลย 10 ไม้นะคะ คุณดูสินะคะ เขารู้สึกกับคุณแบบ ล้นนะคะ The Sun มีความสุขหมดทั้งหัวใจนะคะเราพูดตรงๆเลยนะคะ และ 7 ไม้นะคะ จะไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ Queen of Wands จริงๆด้วยคุณดู <laughs> นะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ คุณดูนะคะ สิงโตตัวนี้นะคะ ยอมผู้หญิงคนนี้คุณเอาอยู่นะคะ และคุณมีแรงดึงดูด Queen of Wands เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากนะคะเขาแบบรู้สึกเลยว่า Emperor คนคนนี้อาจจะมีความต่างกันกับคุณหลายอย่างนะคะ ขาวกับดำเลยล่ะ มี คนที่เป็นความแตกต่างของคุณนะคะ 0440 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ ลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ หรือว่าเขาโตกว่าคุณได้แต่เป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีความแตกต่างกับคุณเลย ทั้งอายุความคิดทัศนคติ หรือเชื้อชาติอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันมีความต่างกันนะคะ แต่เขารู้สึกยอมคุณสยบที่คุณนะคะนะนี่คือตั้งแต่ที่ได้พบเจอกับคุณนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะลบลืมคุณได้นะคะ และเขายอมสยบใจไว้ที่คุณ คุณเป็นความสุขของเขานะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ชอบมากนะคะเนี่ยนะรูปใบนี้นะ โอ้ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ